สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีมังกรทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ของชาวราศีมังกร หลังจากที่ได้ฟังการงานการเงินไปแล้ว ก็เอาละถึงคราวที่เราจะมานั่งคุยกันนะ หรือว่าเปิดไพ่กันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใครๆหลายคนให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราศีมังกรเองเนี่ยเป็นราศีพี่หมอด้วยนะอ่ะลัคนาพี่หมอคือพิจิก แต่ว่าราศีก็คือมังกร เดี๋ยวเรามานั่งฟังกันดีกว่าว่า เออ ชาวราศีมังกรเนี่ยมีทิศทางแนวโน้มในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยังไงบ้างนะคะอ่ะก่อนอื่นเหมือนเดิมเลยเรามาดูกันซิว่าราศีมังกรในช่องพี่หมอนะคะ เริ่มนับกันยังไงนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ หรือเหมือนเดิมค่ะ ใครที่รู้ว่าตัวเองมีลัคนานะ สถิตอยู่ในราศีมังกรแน่นอนว่าคุณฟังคลิปนี้แล้วก็ทุกๆคลิปของชาวมังกรในช่องพี่หมอได้หมดเลยนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ จะมีทิศทางแนวโน้มแล้วก็มีโอกาสอะไรจะเกิดขึ้นอะไรกับชาวอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะกับชาวราศีมังกรบ้างนะคะอ่ะขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกคนในการเปิดไพ่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ โอเคค่ะ สำหรับ ชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีมังกรต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในเดือนกรกฎานี่ อืม เป็นเดือนที่แฮปปี้เลยนะนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ของการได้เริ่มใหม่ด้วย แน่นอนว่าจะต้องเป็นคนโสดนะ ไม่ใช่คนมีคู่นะ อ่ะ คนมีคู่เนี่ยมันสามารถเป็นเกณฑ์เริ่มใหม่ได้ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวจะพูดว่าเริ่มใหม่ใน part ไหน อ่ะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเหมือนเดิมเลยนะคนโสดชาวลัคนาราศีมังกรนะ หรือชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมมีเกณฑ์ที่จะเจอกับใครที่ น่าสนใจ เชื่อไหมเขา เขาเป็นคนที่แบบว่า มังกรจะรู้สึกว่า เอ้ย คนเนี้ยเข้ามาแล้วมัน มันแบบ ทำให้ชีวิตอันแสนน่าเบื่อของเราเนี่ย มัน มันดูแบบกลับมามี passion กับความรัก หรือ หรือเอายังไม่ต้องมี passion กับเขาก็ได้เอาแค่แบบว่าไอ้ชีวิตที่แสนน่าเบื่อเนี่ยมันดูมีอะไรน่าตื่นเต้นขึ้นมาเลยเพราะคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ น่าสนใจหลายๆคนมีโอกาสเจอคนที่เด็กกว่า หลายๆคนมีโอกาสเจอคนที่เป็นชาวต่างชาติ หลายๆคนก็มีเกณฑ์เจอคนไกล หมายถึงว่าเป็นคนไกลๆอะค่ะ อยู่ห่างกัน ก็มันก็อยู่ในโหมดชาวต่างชาติได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ชาวต่างชาติอ่ะ เขามาเที่ยวไทยมาอยู่ในไทยก็เยอะนะคะพี่หมอก็เลยต้องพูดด้วยว่าเป็นคนไกล บางทีก็จะเป็นคนไทยไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นมันต้องพูดทั้ง part ของการเป็นชาวต่างชาติหรือว่าการเป็นคนไกลนะ และอ่าอีกหนึ่งประเด็นนะคะ หลายหลายคนนะ มีโอกาสกลับไปเจอคนเก่า ในอดีต ซึ่งคนเก่าเนี่ยสามารถเป็นคนเก่าในอดีตของของชาตินี้นะ ใช้คำนี้เลยของชาตินี้นะคะหรือเก่ากว่านั้นก็คือชาติที่แล้วก็ energy ของเนื้อคู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอพูด energy เนื้อคู่หรือคนเก่าเอาไว้หลังสุดเลย เพราะมันต้องพูดกันยาว แต่เรามาพูดถึงของใหม่ก่อนดีกว่าเนาะ ของใหม่ที่ว่าเนี่ย ก็คือคนใหม่ๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็โอกาสในการได้เริ่มต้นทำความรู้จัก อ่า ได้ ได้ ได้เริ่มคุย ได้เริ่มพูด หลายๆคนใช้วิธีปัดแอป อ่า มีเรื่องของสื่อโซเชียลออนไลน์ต่างๆ เข้ามาเป็นตัวเชื่อมนะสามารถที่จะคุยกันผ่านช่องทางนั้น หรือว่าไปเจอกันผ่านช่องทางนั้นก็ได้ หลายๆคนมีโอกาสเจอกันจากการร่วมงาน นี่บอกเลยว่าจะได้เจอกันที่ไหนบ้างนะ บางคนไปตั้งหน้าตั้งตารอละ หลายๆคนก็มีโอกาสเจอกันจากการร่วมงานนะคะ หรือว่า อ่า บางคน อ่ะ อันนี้มันต้องพูดใน part คนเก่า เอาไว้ เอาไว้หลังสุดแล้วกันเนาะ ขอพูดเฉพาะของใหม่ก่อนนะ แล้วก็ บางคนอาจจะเจอจากการไปเดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเกณฑ์จะได้เจอคนคนนี้นะคะ แล้วเขาเข้ามาแล้วมันยังไง จะบอกเลยว่าเอางี้ดีกว่าคนโสดชาวมังกรหลายๆคนเนี่ยพี่หมอบอกเลยนะ มันมีเกณฑ์นะที่คุณจะแบบว่าอาจจะมี commitment กับใครที่เข้ามาในเดือนนี้นะคะ พูดง่ายๆก็คือจะไม่โสดแล้วนั่นแหละ หลายๆคนนะ ซึ่ง บางคนฟังแล้วก็อาจจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยจริงเหรอ ถ้าเจอกันผ่านแอปเนี่ยมันได้เหรอ มันมันสามารถที่จะไปมี commitment ไปตกลงปรงใจอะไรกับเขาได้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่หมออะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่ามันก็ได้อะจริงๆนะ ความรักอะทุกคนก็เห็นนะ บางทีคบกันมาเป็นสิบปีไม่ได้แต่งก็เยอะ บางทีคบกันอาทิตย์สองอาทิตย์ คุยกันคุยกันอาทิตย์สองอาทิตย์กลายเป็นแฟนคบกันต่ออีกเดือนสองเดือนแต่งงาน แต่งงานแป๊บเดียวมีลูก มันแล้วแต่ timing ของแต่ละคนนะคะ ซึ่งในเดือนเอ่อกรกฎาเนี่ยมังกรมีเกณฑ์แบบนั้นน่ะหลายคนเลย ก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไร เราก็ยังไม่ต้องไปคิดเยอะค่ะ รู้ไว้ก่อนอ่ะรู้ไว้ก่อนว่าเฮ้ยเราโสดอยู่ มีเกณฑ์มีเจอมีเกณฑ์จะเจอคนนู้นคนนี้คนนั้นน่าสนใจอ่ามีเกณฑ์จะได้ศึกษา มีเกณฑ์จะได้สละโสด มีเกณฑ์ที่จะได้แบบมี commitment กับใครสักคน แค่นั้นเราเรารู้แค่นี้ก่อน แต่มันจะไปมี commitment หรือจะไม่มี commitment แน่นอน มันคือดวงรวมใช่ไหมคะ อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดก็ได้ เพียงแต่พี่หมอมองว่าโอกาสเกิดมันมี ก็เลยต้องพูดออกมาเนาะ นะคะ ทีนี้จะบอกอย่างนี้ค่ะ อย่าพลาดเชียว หมายถึงว่าอย่าพลาดการเปิดรับใครใหม่ๆในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะสิ่งที่พี่หมอเห็นคือคนคนนี้เขาสามารถ อ่ะต่อให้เดือนนี้ไม่สามารถมี commitment ได้นะ แต่คนเนี้ยสามารถมี commitment กับคุณได้ในอนาคตอยู่ดี และเขาสามารถพัฒนาไปจนถึงระดับที่ว่าแต่งงาน หรือกลายมาเป็นคู่ชีวิตที่แบบว่าเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวกับเราได้นะคะ เรียกได้ว่าคุณเจอคนที่ใช่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดในการที่จะเปิดโอกาสต้อนรับใครนะ เพราะว่าพี่หมอมองว่า โอกาสในการพลาดมันมีมันมีหลายคนก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ ถามว่ามันเกิดมาจากอะไร บางคนอาจจะมาจากที่ว่า อ่าคิดนานเกินไป ใช้เวลาในการตัดสินใจนานเกินไป หรือว่า จะบอกว่าไงดีอ่ะ บางคนอาจจะ ไม่ได้สนใจความรักมากอะค่ะ หมายถึงเป็นเรื่องน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ย เออ พออ่ะเจอเจอคนอ่ะสมมติว่าเจอคนหน้าตาดีก่อน เริ่มจากหน้าตาก่อน เฮ้ยถูกสเปคเลย แต่ก็เบื่อไม่อยากมีแฟนเนี่ย energy อย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้พลาดเนาะเขาอาจจะไม่ใช่แค่คนที่หน้าตาดีนะ เขาอาจจะมีอะไรที่ดีกว่าหน้าตาด้วย แล้วคนเนี้ย ที่คุณกำลังจะเมินเขาเนี่ย เขามีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคุณได้นะคะ ก็ไม่อยากให้พลาดนั่นแหละ อยากให้ลองเปิดใจให้ใครคนนี้ก่อนนะ อ่ะ อีก part หนึ่งไม่พูดไม่ได้นะคะ ในเรื่องของเนื้อคู่หลายคนแบบชอบฟังเรื่องนี้มากนะ โอเคค่ะ มังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมที่เป็นคนโสดนะ มีเกณฑ์จะได้เจอกับคนเก่าอย่างที่พี่หมอบอกไปแล้ว ซึ่งเราไม่พูดดีกว่าเนาะ ใน part ของคนคุยเก่าแฟนเก่าจะกลับมาเนี่ย มีโอกาสทุก มีโอกาสได้แล้วกัน ไม่ใช่ทุกคน มีโอกาสได้แล้วกันนะคะ เพียงแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะคะ คนเก่านะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าหรือคนคุยเก่าที่บอกเนี่ย มันจะมีเงื่อนไขอยู่เงื่อนไขหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคนคนนี้จะต้องจบกันไปนานแล้ว โดยปกติอะความน่าจะเป็นมันควรจะเพิ่งเลิกลากันไปถูกไหม แล้วก็กลับมาได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ความน่าจะเป็นเนาะตามหลักแล้วอะแต่คู่ของคุณนะคะ หรือคนคนนี้ที่พี่หมอเห็นมองว่าเป็นคนที่เลิกกันไปนานมากแล้วค่ะ แต่ว่าเอ่ออีกหนึ่งประเด็นก็คือต้องจบกันสวยด้วย หรือถ้าเกิดว่าจบกันไม่สวย มันก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะเหมือนเหมือน energy แบบอาจจะหยุดคุยกันไปเฉยๆอ่ะถ้าเป็นคนคุยก็หยุดคุยกันไปเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะ อาจจะงงๆนิดนึง แล้วจริงๆตอนที่คุยอยู่เนี่ย เฮ้ยเขาเป็นคนที่น่าสนใจมากเลย แล้วรู้สึกว่ามันดีมากเลยตอนคุยตอนนั้นนะ แต่ทำไมมันถึงหยุดชะงักไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะต้องมีความรู้สึกแบบนี้นะ อันนี้พี่หมอบอกก่อน แม้กระทั่งแฟนเก่าก็เช่นกัน คือมันต้องจบแบบไม่ได้เป็นการเกลียดกันหรือไม่เผาผีกันนะ มันจะต้องแบบว่าสามารถ ยูเทิร์น หรือ return กลับมาหากันได้นะคะ แต่ว่าขอเก่าหน่อย อ่ะ ขอเป็น part ที่เก่าหน่อย เพราะเท่าที่ เท่าที่พี่หมอมอง มองว่าเก่าพอสมควรเลยนะ ถ้าเป็นในชาตินี้ใช่ไหม อ่ะ สักเกิน เกินหนึ่งปี เกินสองปีอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เลย อ่ะ ใช่เลย ใช่คนคนนี้เลย ก็ลองเปิดใจคุยดูก่อนเนาะ อาจจะกลับมาครั้งนี้ดีกว่าเดิม เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า เอ่อ ช่วงจังหวะหนึ่งเราได้เจอคนคนหนึ่งแล้ว เอ่อ มันไปด้วยกันไม่ได้ก็เลิกลากันไป แยกย้ายกันไป ต่างคนต่างเติบโตไปในเส้นทางของตัวเอง แล้วพอวันหนึ่งกลับมาเจอกัน ปรากฏว่า เฮ้ย มันเหมือน มันเหมือนตอนนั้นเราทะเลาะกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ทำไมตอนนี้มันดีไปหมด เราไม่ทะเลาะกัน ทั้งๆที่เรื่องเดิมแต่เราไม่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละคุณกำลังจะเจอคน part นั้นนะ อ่า สำหรับชาวมังกรนะคะ อ่า และแน่นอนค่ะ นอกจากการเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าที่พี่หมอบอกว่าเก่าระดับปีสองปี up เนี่ย ยังเก่ากว่านั้นได้อีกนะคะ ถ้าเวอร์ชั่นแบบคนเนี้ยฉันไม่รู้จัก แน่นอนจะไม่ใช่แฟนเก่าหรือคนเก่าในชาตินี้แน่นอนมันก็คือชาติหน้า เอ้ย ไม่ใช่ ชาติที่แล้วนะ ถ้าคุณเชื่อเรื่องชาตินี้ ชาติที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเชื่อเรื่องเนื้อคู่เนี่ย มันจะต้องเชื่อเรื่องนี้นะ ตามหลักแล้วอะก็นั่นแหละค่ะ เรียกได้ เรียกได้ว่าเขาคือเนื้อคู่ คือมีเกณฑ์เป็นเนื้อคู่ อ่า ของชาวมังกรนะคะ จะเข้ามา แล้วก็เราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ อ่า เราสมมุติว่าเราเป็นมังกรที่ฮอตมากเลย มีคนเข้ามาเยอะ เราจะรู้ได้ยัง ได้ยังไงหรือว่ามันทุกคนเลย ก็ต้องบอกว่ามันไม่ทุกคนนะ มันจะต้องเป็นคนพิเศษพิเศษแค่คนเดียวนะคะ สังเกตยังไง สังเกตไม่ยากเลย วิธีสังเกตเนื้อคู่ที่ดี <laughs> พี่หมอต้องย้ำว่าเนื้อคู่ที่ดีด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วมันยังไม่ดีอ่ะ อ่ะโอเค มันก็อาจจะเป็นเนื้อคู่เหมือนกันค่ะ เนื้อคู่ไม่ดีมันจะมีแรงดึงดูดกันแรงมากค่ะ ในช่วงแรกนะ เหมือนแบบแม่เหล็กมันดูดเข้าหากันอ่ะ โดยเฉพาะในเรื่องแบบ สิบแปดบวก เอออาจจะยังไม่ได้แบบเจอกันปุ๊บแล้วก็นึกถึงเรื่องนั้น แต่หมายถึงว่ามันจะมีความรู้สึกเชิงนั้นเกิดขึ้นเยอะกว่าเป็นปกตินะ อ่า ไม่ใช่สิ เยอะกว่าปกตินะคะ นึกออกไหม บางทีเวลาเราชอบใครอ่ะ ถ้าเราชอบเขาด้วยใจแบบในแบบเราเน้นความรักจริงๆอย่างเงี้ย เราจะไม่ได้ไปนึกถึงเรื่องนั้นนะ โดยส่วนใหญ่ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราถูกดึงดูดกันด้วยเสน่ห์แบบนี้อะค่ะ มักจะเป็นคู่ที่มัน toxic นิดนึงในตอนหลัง ส่วนใหญ่นะ มันอาจจะไม่ทุกคู่หรอก แต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่เคยเจอนะคะ ส่วนคู่ที่ดี อ่า คู่ที่ดีก็คือคู่ที่มันมีแรงดึงดูดเหมือนกัน แต่มันเป็นใน part ที่ดีอ่ะ เหมือนแบบมันมีความรัก มีความปรารถนาดีในคนคนนี้ อยากเห็นเขามีความสุข หรือเขาก็อยากเห็นเรามีความสุข อยากเห็น อ่ะ ง่ายๆเลย อยากเห็นเขายิ้มทุกวัน อยากเห็นเขาแบบ อยากได้ยินเสียงเขาทุกวัน หรือเวลาที่เราได้คุยกันแล้วเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ดีแบบมากๆ มันไม่ต้องจูน ไม่ต้องปรับตัว ไม่ต้องอะไรยังไงเข้าหากันเลย เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ อันนี้คือเนื้อคู่ที่ดีนะคะ การที่พี่หมอต้องแยกประเด็นแบบนี้ เพราะว่าไม่อยากให้เราไปเสียเวลาอยู่กับคู่กรรมนั่นแหละ คู่ไม่ดีก็คือคู่กรรมนะคะ คือคู่ เอ่อ toxic ต่างๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ คู่ศัตรูนะ คู่เวร คู่กรรมอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นคู่ที่แบบตอนแรกมันดึงดูดกันดี เพราะว่าเราต้องมาใช้กันเนี่ย <laughs> มันดึงดูดให้เราเข้ามาอยู่ใน ใน ในเวของกันและกันน่ะ แล้วมันถึงจะไปชดใช้ซึ่งกันและกันนะ ถ้าเชื่อเรื่องพวกนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคู่ที่ดีเนี่ย พอมันดึงดูดเข้าหากันแล้ว มันส่งเสริมกัน อ่า มันเกื้อกูลกัน มันมีความปรารถนาดีให้กัน อันนั้นเรียกว่าคู่ที่ดีนะคะ อย่างเช่นคู่บุญ คู่วาสนา คู่บารมี คู่มิตร คู่เพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะ ถือว่าอยู่ในโหมดของคู่ที่ดีหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคนโสด ถือว่า อ่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสได้เจอกับใครที่ใช่แล้วกันเนาะ ก็อยากให้เปิดใจ กว้างๆ อ่า หันกลับมามองความสำคัญในเรื่องความรักดูบ้าง มองคนใกล้ๆตัวดูบ้าง ลองให้โอกาสใครคนนั้นดูบ้างนะคะ แล้วจะเจอกับใครที่แบบใช่มากๆเลยในเดือนนี้นะ ทีนี้สำหรับคนมีคู่ อ่า สำหรับคนมีคู่นะคะ เหมือนเดิมนะ ถึงแม้ว่าไพ่จะสวยก็ต้องพูดเหมือนเดิมว่า ถ้าเกิดว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในจุดที่มันดีอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาทายอะไร หรือว่าไม่ได้อยากฟังคำทำนายในเรื่องความรัก ก็แนะนำให้ข้ามไปฟังในเรื่องของสุขภาพได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าโอเค การจะกดเข้ามาฟังอ่ะ เชื่อว่าหลายคนเองเนี่ย อ่า เข้าใจในการทำงานของ ดวงรวมอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆมังกรคนอื่นได้เลยเนาะ สำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่มันดีมากๆ มีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดี หลายคู่นะคะ หลายๆคู่นะ ที่เพิ่งอ่าเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นคบหาดูใจกัน เอาสัก หนึ่งเดือนไปจนถึงสักหกเดือน มันนานไปไหมหกเดือน แต่สำหรับพี่หมอมองว่าหกเดือนมันไม่นานนะ พี่หมอเป็นคนที่เอ่อเวลามีคอมมิตเมนต์กับใครแล้วค่อนข้างจะคบยาวนะคะ เพราะฉะนั้นหกเดือนสำหรับพี่หมอมันดูมันถือว่าไม่นานอะเอาเป็นว่าเพิ่งคบกันไม่นาน เอาเป็นว่าไม่นานของแต่ละคนก็แล้วแต่เลยแล้วกันนะคะ อยู่ในช่วงที่ปรับตัวกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะมีทั้งเรื่องที่ตีกันบ้างดีกันบ้างตามประสาคู่รัก ในเดือนนี้ เรื่องที่มันแบบน่าเบื่อ เรื่องที่มันเป็นปัญหา เรื่องที่เราปรับตัวเข้าหากันไม่เคยได้เลยนู่นนี่นั่น มันดีขึ้นอ่ะมันปรับตัวเข้าหากันได้นะคะ ผู้ที่มันมีปัญหาอะไรอยู่เนี่ย มันเหมือนกับปัญหาเนี้ยมันถูกแก้ไขหายไปนะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดี แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในช่วงเดือนกรกฎานะคะ ชาวมังกรกับคู่เนี่ยยังมีการพยายามทำอะไรร่วมกันด้วย หลายๆคนเป็นแผน สเกลใหญ่เลยค่ะ เช่นการแต่งงาน มีการวางแผนเรื่องการแต่งงาน หรือบางคู่ก็อาจจะจัดงานในเดือนนี้เลยก็ได้นะอ่ะหรือบางคู่ที่แต่งงานแล้วนะคะ คบกันนานแล้วแต่งงานมานานแล้วอะไรก็ตาม เริ่มมองหาความมั่นคง ให้กับอ่าความสัมพันธ์น่ะ ถ้าแต่งงานแล้วก็จะอยากมีลูกอ่ะถ้ายังไม่แต่งก็อาจจะอยากแต่งงานนะ ประมาณนี้นะคะ คือมันเป็นเดือนที่ อยู่ในจุดที่แบบสบายใจเรื่องความรักไปได้เลยอ่ะสำหรับชาวราศีมังกรแล้วก็ชาวลัคนามังกรนะคะ เพราะว่า ทั้งเราทั้งคนรักเนี่ยต่างคนต่างดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดี ความความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดที่กลับมา คือไม่ไม่อยากใช้คำว่ากลับมาด้วย ใช้คำว่ามันมันดูแลเอาใจใส่กันหรืออย่างที่บอกนะ ถ้าใครต้องปรับตัวอยู่ มันก็ปรับตัวเข้าหากันได้ในที่สุด มันพูดคุยกันอะไรกันเยอะขึ้นนะคะ อ่า แต่บางคู่อ่ะต้องพูดอย่างนี้นะ บางคู่ที่อยู่ไกลกันนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์จะได้เจอกันนะ ใครที่แบบอย่างที่บอกอ่ะ บางคนอาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือว่ามีแฟนเป็นคนไกล ไม่ได้อยู่ใกล้กันต่างคนต่างทำงานอยู่ไกลกันในเดือนกรกฎาคมคุณจะได้เจอกันเหมือนมีแผนที่นัดจะมาเจอกันในเดือนนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่า เออเปิดมาเหมือนอ่านตัวเองเลย เพราะว่าพี่หมอก็มี แฟนที่อยู่ไกลนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้มีนัดจะเจอกันจริงๆด้วย อ่าเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ได้นะคะ มีโอกาสจะเป็นสถานการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วก็ อ่าหลายๆคู่เนี่ยได้ใช้เวลาร่วมกันในบรรยากาศเก่าๆ อ่าไปในสถานที่เดิมๆ สถานที่เก่าๆ หรือว่าชวนกันทำอ่ากิจกรรมที่แบบเหมือนตอนที่เราจีบกันตอนแรกอะไรเงี้ย ไปดูหนังไปกินข้าวไปในสถานที่ที่เราเคยไปด้วยกัน ประมาณนี้ค่ะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกรทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่เห็นไหมมันดีมากนะ โดยเฉพาะคนมีคู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องแบบปวดหัวเลยเลยเนาะของชาวมังกรนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันดีกว่านะ เหมือนเดิมนะ ขออนุญาตเปิดไพ่สุขภาพให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ สำหรับปัญหาสุขภาพของชาวลัคนาและก็ชาวราศีมังกร ต้องใช้คำว่าโอกาสที่จะเกิดหรือเกณฑ์ที่จะเป็นแล้วกันเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ มันไม่สามารถที่จะเป็นได้ทุกคนขนาดนั้นหรอกนะ บางคนก็แข็งแรงดีแหละ เอาจริงๆมีไพ่ที่พูดถึงความแข็งแรงดีเกิดขึ้นอยู่นะคะ แต่ถ้าพูดถึงโรคภัยเนี่ยก็พอมีบ้างนะ สำหรับใครที่เอ่อ นั่งทำงานนานๆเนี่ย พี่หมอมองว่าก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นในเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับ จริงๆมันไม่ใช่โรคนะ แต่มันเป็นพวกอาการนะคะ พวกเหน็บชาอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นง่ายหน่อย บางคนเป็นตะคงตะคริวง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีเกณฑ์พวกนั้น ปัญหาอื่นๆก็เช่นในเรื่องของ อ่า ข้อต่างๆนะคะ กระดูกนะคะ ฟันนะคะ จะมีโอกาสมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับฟัน ข้อเข่า เอ็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กล้ามเนื้อในลักษณะของการปวด การเมื่อย อาการอักเสบต่างๆ พอจะเป็นได้เล็กๆน้อยๆ เข้ามาทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรรู้สึกว่า เออ มันน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่ามันร้ายแรงไหม พี่หมอมองว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะ เราสามารถดูแลตัวเองได้ตามปกติเลย บางคน บาง บางอาการนี่ไม่ได้ร้ายแรงจนถึงขั้นต้องไปหาหมอ ดูแลตัวเองได้ หรือบางคนถ้าแบบจะร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงก็ชอบไปปรึกษาคุณหมอ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ก็ ก็จริงๆมันก็ถูกแล้วนะคะ การ การที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเราไปปรึกษาคนที่เขารู้เรื่องเนี่ย มันดีกว่าการที่เรามานั่งรักษาตัวเอง อันนี้มันถูกต้องแล้วนะคะ เพียงแต่จะบอกว่า ถ้าเราพูดกันตามหลักความเป็นจริงก็ต้องก็ต้องเข้าใจเนาะหลายๆคนนะไม่ชอบหาคุณหมอเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆรู้เอ้ยเคยกินอันนี้หายเคยเคยทำแบบนี้หายอะไรเงี้ยค่ะในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมังกรก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะแล้วก็บอกไปแล้วในในโรคที่หรืออ่าปัญหาแล้วกันนะไม่ใช่คำว่าโรคแล้วกันนะปัญหาที่มีโอกาสจะเกิดนะก็จะตามนั้นเลยนะคะไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรก็จะประมาณนี้ค่ะในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพในช่วงเดือนกรกฎาคมจัดว่าอืมเป็นสองเรื่องที่สบายใจได้นะคะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ อ่าก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ฟังในเรื่องของการงานการเงินเดี๋ยวท้ายคลิปมันจะขึ้นให้กดไปฟังก็ลองไปฟังกันได้นะคะจะได้รู้ว่าการงานการเงินของเราในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีทิศทางมีแนวโน้มยังไงบ้างแล้วก็คลิปหกเดือนเนี่ยก็มีนะการงานการเงินความรักแบบภาพรวมกว้างๆหกเดือนก็จะไปฟังอีกก็ได้ฟังหลายๆคลิปมันก็จะเห็นตัวตนเราไม่ใช่ถึงกับตัวตนหรอกแต่ว่าใกล้เคียงดีกว่าค่ะใกล้เคียงเรื่องราวหรือว่าใกล้เคียงตัวตนของเรามากที่สุดนะเอาไปฟังแล้วก็เอาไปคิดวิเคราะห์ตามว่าเออแนวโน้มตัวเองเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้ไหมเรื่องราวของเราใกล้เคียงไหมจะได้ระมัดระวังได้ในส่วนไหนที่เราพอจะปรับได้อะไรได้ก็จะเป็นประโยชน์กับเรานะคะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ต้องขอขอบคุณชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนเลยที่เข้ามา support กันนะคะทั้งผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าลูกเพจลูกดวงเก่าๆที่ตามมาจากบ้านหลังแรกของพี่หมอก็คือเพจ Facebook นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ มีคนถามว่าดูดวงส่วนตัวด้วยเหรอคะใช่ค่ะดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก่อนทำช่องอ่ะดูดวงส่วนตัวเป็นปกติอยู่แล้วนะคะช่องมาทีหลังสุดเลยนะคะ ก็สามารถเข้าไป contact ถามคิวได้นะคะที่เพจ Facebook ค่ะใช้ชื่อเดียวกันกับช่องเลยก็คือ Cafe Horo นะทักมาถามคิวได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะหาคิวยากนิดนึงแต่ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองนัดดูค่ะบอกไม่ได้เลยจริงๆอ่ะอย่างวันนี้ที่อัดคลิปของลัคนาราศีมังกรเนี่ย อ่าเป็นวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะคะแต่ว่าคิวที่จองอยู่ตอนนี้คือถึงวันที่ ถึงวันที่สาม แล้วจริงๆมันโดดไปจนถึงวันที่วันที่สิบสองแล้วค่ะแต่ว่าช่วงระหว่างสามถึงสิบสองมันยังพอมีแทรกได้นะคะเผื่อใครสนใจก็ลองทักข้อความมาสอบถามคิวดูก่อนได้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะกับชาวลัคนาราศีมังกรไม่มากก็น้อยนะคะฝากให้ support ติดตามช่องกันอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันอบอุ่นอบอุ่นแบบนี้ต่อไปนะคะขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ